ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 ธันวาคมพ.ศ. 2565 นะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะสูตรของอาจารย์ยอดแม่นๆนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเลขของอาจารย์ยอดก็เข้านะคะ เข้าชุดที่1นะคะอาจารย์ให้50นะคะแต่ว่า2ตัวบนก็ออก05นะคะ แล้วก็สำหรับเลข3ตัวก็เฉียดเม็ดเดียวเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาจารย์ให้350นะคะ เพราะว่าก็ เกือบจะเข้า3ตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังดีที่เข้า2ตัวบน0550ปังๆนะคะ ถ้าใครได้ซื้อได้ติดตามนะคะก็คงจะรู้ว่าสูตรของอาจารย์เข้าหรือไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเข้าแอดก็บอกว่าเข้านะคะไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะก็จะนำเสนอไปตามความเป็นจริงนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ของอาจารย์ก็เข้าจริงๆนะคะวันนี้ก็จะมาตามต่อให้นะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านหรือช่องละออง channel ครับคือผมก็ต้องมาแบบตามนัดครับ
ค่ะอาจารย์
ก็วันนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะ
ค่ะอาจารย์
ก็ครับก็ให้ท่านดูเอาเองครับคือผมจะไปบอกว่าออกตัวนู่นตัวนี่ คือพูดไปมันคือยังไงมันเข้ามันไม่ตรงก็เลยไม่อยากจะพูด
อ๋อ
ไปก็กลัวจะนำพ่อแม่พี่น้องเสียเงินเสียทองก็อยากให้พี่น้องคิดเอาเองว่าอยู่ในนี่แหละคู่หนึ่งบนครับให้หาเอาเองครับ
ค่ะ ก็ของงวดที่ผ่านมาให้ 50เนาะ
ครับ ครับ50
แต่ว่า2ตัวบนก็ออก05เนาะ
ครับ05มันกลับครับเนี่ยมันเป็นยังไง
ออกตัวกลับค่ะเนาะแต่ก็ถือว่าเข้าค่ะอาจารย์
ออกตัวกลับครับ ครับครับก็อยากให้มันตรงๆเลยนะครับยัง
ถือว่าเข้าค่ะ อ๋ออยากได้แบบตรงๆไม่เราซื้อเลข
นะตรงๆไม่เคยอันนี้ผิดก็คือผิดไปอย่างงี้นะ
เราซื้อเลขเราก็ซื้อ ตรงแล้วก็ตัวกลับตัวกันไว้บ้างแหละอาจารย์เนาะเพราะว่าก็ไม่แน่นอนเรื่องตัวเลขเนาะ
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับนั่นแหละคือมันยังไงคิดว่าออก50ไปออก05ก็คือมันไม่ถูกแล้วครับถ้าถูกมันก็
ค่ะ อ๋อ
ยังว่าแหละมีเขาซื้อตาม มีแต่ 50แต่เขาไม่ได้กลับอย่างนี้นะเขาบอกอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไม่โชคดีเนาะ
ก็ไม่โชคดีครับก็ซื้อกันทุกคนครับ
อ๋อ ถ้าใครมีบุญมีดวงก็คงจะซื้อกลับก็คงจะโชคดีเนาะ
ครับ ครับเขาก็ซื้อตามทุกคนเขาก็มาบอกมาคุยว่าผมซื้ออยู่แต่ผมไม่ได้กลับมันก็จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ทำได้อย่างนั้นวันนี้ผมอาจจะไม่พูดเยอะครับก็ขอให้
ค่ะ วันนี้
ละอองได้เอาได้คำนวณเสร็จเรียบร้อยเลยครับครับเอาดูเลยครับ
คำนวณเสร็จแล้วเนาะอาจารย์เนาะ อ๋อ ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขพร้อมกันเลยนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวเรามาดูสูตรของอาจารย์ยอดแม่นๆนะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ เลขครัวโบราณชุดเต็มนะคะ เลขครัวโบราณชุดเต็มนะคะ ชุดที่ 1 ก็จะมี 6116 6996 0440 แล้วก็ 88 นะคะอันนี้จะเป็นชุดที่ 1 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับชุดที่หนึ่ง
ค่ะเพราะว่างวดก่อนมันเข้าชุดที่ 1 เนาะ
ครับชุดที่หนึ่ง
ค่ะแล้วก็ชุดที่ 2 ก็จะมี 1881 2882 3883 8448 8558 และก็ 9889 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่ 2 นะคะ และก็ชุดที่ 3 ก็จะมี 0550 3553 9009 3773 7447 7557 3993 9449 9779 0770 1331 1551 1771 2332 2442 2662 2772 นะคะอันนี้จะเป็นชุดที่ 3 นะคะวันนี้ก็มีชุดที่ 4 ด้วยนะคะชุดที่ 4 ก็จะมี 2002 1991 2992 3663 5445 6446 แล้วก็ 6556 นะคะอันนี้คือชุดเต็มเลขครัวโบราณนะคะท่านผู้ชม และก็วิ่งบนล่างนะคะให้ 6
บนให้หกเด่นหกรองแปด
อันนี้คือบนเนาะ
เด่นหก ใช่ใช่เด่นหกรองแปดบนล่างอ่ะนะ
อ๋อ วิ่งบนอ๋อวิ่งบนล่าง
นั่นแหละ อืม
เด่น 6 รอง 8 นะคะวิ่งบนล่างเด่น 6 รอง 8 นะคะ และก็ 3 ตัวให้มา 3 ชุดนะคะ 3 ตัวมี 061 269 แล้วก็ 288 นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เฉียดเม็ดเดียวนะคะสำหรับเลข 3 ตัวนะคะอาจารย์ให้ 350 กับ 450 นะคะ 3 ตัวก็ออก 805 นะคะก็เข้า 0550 นะคะถ้าใครตัดเล่นสำหรับเลข 3 ตัวนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าวันนี้อาจารย์ก็มานำเสนอแบบชุดเต็มนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็แยกเป็นชุดๆให้แล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดก็เข้าชุดที่
ครับ
1 นะคะ 5005 นะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับคือ
อ๋อค่ะ
ผมจะไม่บอกชุดเดียวคือมันไม่ดีครับก็ให้ท่านหา
อ๋อ
FC ทุกท่านก็เก่งทุกคนแหละผมดูไปนะครับ
ค่ะค่ะ
คิดไปแล้วนะครับเขาก็อาจจะเก่งกว่าผมผมก็แค่ทำไป ครับ
อืม
คือตามใจ FC ทุกท่าน ผู้ติดตามครับ
งวดนี้มั่นใจอีกไหมคะอาจารย์
ครับมั่นใจอยู่ครับเพราะว่า
อ๋อ
คือผมให้ชุดเต็มเนี่ยผมสบายใจถ้าผมให้ชุดหนึ่งสองชุดนี่
อ๋อ
มันดูไปไม่ดีครับผมไม่กล้าคุยเรื่องหวยนี่ครับ
อ๋อค่ะ
คืองวดแล้วก็ให้50 50มันไปออก05ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับคือ
อ๋อ
มันถูกแต่มันไม่ได้เงินอย่างนี้นะครับบอกตรงๆเลยครับ
<laughs> เลขเข้าแต่ไม่ได้เงินเพราะว่าไม่ได้กลับเนาะ
เนี่ยมันเข้าไม่ได้เงินนี่เขาคิดนั่นแหละเขาคิดผมเลยคิดว่ามันไม่ถูกนี่นะครับก็ต้องกลับเอาครับดูไปเรื่อยๆครับจะได้เข้าใจคือว่ามันจะมีชุดหนึ่งอยู่และอยู่ใ
อ๋อ อ๋อ
นชุด เต็มเนี่ยมันมีอยู่ชุดหนึ่งงวดนี้นะผมชอบเลข6งวดนี้นะ
อ๋อชอบหก
6 วิ่ง
วิ่งหกรูดหกไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
6 วิ่ง 6รูด 6ครับรูด6คือ
อ๋อ
8เป็นตัวรอง
ค่ะค่ะ
คือ ที่ผมใส่61นี่ก็เพราะว่าฝันว่าผมไปทำอะไรหมู่บ้านเขาบอกว่าหมู่16 16ผมได้ยินอย่างนี้นะเขาบอกว่าหมู่ 16 16ผมคิดว่ากลัวมันจะกลับผมก็เลยใส่61อย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อคือ
ครับครับก็ฝันก็อย่าไปเชื่อนะเขาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกครับ
อ๋อคือฝันว่าได้ยินเขาพูดว่าหมู่16หมู่16
หมู่16 16ได้ยินก็หูได้ยินก็หูเลยก็รู้ตื่นขึ้นก็เขียนไว้16ก็เลยผมก็เลยกลับ61อย่างนี้นะครับ
อ๋อ ก็ อ๋อค่ะ ก็ไม่แน่ค่ะอาจารย์เผื่อว่าเขาจะมาเข้าฝันย้ำตัวนี้
ครับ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 
ก็เป็นไปได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับแต่ถูกคิดว่าถูกอยู่เลยแหละถูกอยู่ถูก
อ๋อแต่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ตัวไหนคู่ไหน
คู่ไหนเนาะ อ๋อค่ะ
ไม่เกินชุดหนึ่งหรือชุดสองเนี่ยดูให้ดีๆครับนี่
ค่ะค่ะ
ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นชุดหนึ่งก็ได้อย่างนี้นะนั่นแหละ
ก็ไม่แน่6116เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ 1661คูณล่างเลยเด้อ1661นี่ นะคูณล่างคูณล่างกลัวจะเป็นเลขล่างที่สุดเลย
1661 อ๋อ ค่ะ คืออาจารย์ก็จะเน้นให้1661ตรงกับเลขฝันเนาะ
ใช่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 คือตัวนั่นแหละ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ตัวรองก็คือ9669นี่แหละ นะ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ ก็
ก็แค่นั้นแหละครับเอาแค่นั้นแหละ FC ทุกท่านขอให้ท่านได้ติดตามไปเรื่อยๆผมจะให้ไปจนเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับผมก็ไม่ได้หวงได้อะไรหรอกคือให้ไปเรื่อยๆคือเป็นแนวทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ใจจืดใจดำอะไรผมรู้ทำก็จริงแต่ให้ผมตัดเนี่ยผมตัดไม่เก่ง ผมตัดไม่เก่งครับผมก็
อ๋อ
ใช่ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามผมก็จะได้สบายใจด้วยให้ เยอะ บางทีให้เยอะไปไม่ถูกก็มีครับมันเคยเป็นครับ
ค่ะอาจารย์อ๋อ
อันนี้ก็คิดว่าถูกอยู่เลยแหละครับดูให้ดีครับคือ
อ๋อ มั่นใจว่าถูกว่าเข้าอีกเนาะ
ถูก เข้าอีกเข้าอีกครับคือเคยทำมาตลอดเพราะมันเป็นชุดเดิมชุดแรก
ค่ะค่ะ อ๋อ
เลขมูนี่นะครับนี่ผมทำเป็นชุดแรกมันไม่ค่อยพลาดคือชุดเก่าๆครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็ถ้าเล่นก็ อย่าไปเล่นเยอะครับคือเล่นไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆครับคือ
อ๋อ เล่นพอได้ลุ้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับพอได้รุ่นครับนะก็อย่าไปเล่นเอาซิจนครับ
ค่ะ
เหมือนเขาพูดขายนาขายไร่ซื้ออย่าไปเล่น
<laughs>
ครับผมไม่อยากให้เล่นครับก็อย่าไปถึงขนาดนั้นเลยครับ
อย่าถึงขนาดนั้นเนาะอาจารย์เนาะ อ๋อค่ะค่ะ
ผมคนทำเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันจะบอกตัวหนึ่งไปก็กลัวท่านจะทุ่มแรงผมก็ไม่บอกขอให้ท่านดูเอาเองครับ คือที่ชอบนี่ก็ชอบ ในใจนี่คือชอบที่สุดนี่ก็คือ04แหละพูดง่ายๆนะ
อ๋อคือ
ที่ตัดไปเนี่ยมันอยู่04
อ๋อคือลึกๆชอบ04เนาะ
ใช่ใช่ 04คือมันตัดอยู่อย่างเงี้ยมันตัดเหมือนอยู่50อะไรอย่างงี้นะมันอยู่ตัวเดียวๆอย่างนั้นนะแต่อันนี้มันจะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะ
รอครับครับเดี๋ยวผมว่าให้ซื้อ04เด้ออย่างงู้นก็อย่า
อ๋อ
ให้ผมพูดเลยอย่างนั้นมันไม่ดีมันอาจจะผิด
ค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะก็
เพราะเขาทำอยู่นู่นเราก็ออกทำอยู่นี่เนาะเขาออกอยู่นู่นเราก็ทำอยู่นี่ครับผมคิดว่าผมทำได้แค่นี้ก็ดีที่สุดครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์เนาะ
ครับขอให้ FC ทุกท่านได้โชคดีครับให้ติดตามไปเรื่อยๆผมไม่หวงหรอกครับมันก็อาจจะเป็นแนวทางทางหนึ่งดีกว่าเราจะไปหาเอาตัวนู่นมา ใส่เอาตัวนี้มาใส่ครับ คือผมจับคู่ให้ครับท่านกลับเอาเอง นี่เอาเองครับเอาแค่นั้นแหละขอให้ FC ทุกท่านครับโชคดีทุกท่านครับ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 
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางก็ช่วยดึงช่วยนั่นไปด้วยให้ยังไงให้ FC ทุกท่านได้ถูก
ค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ ไปเรื่อยๆครับครับเอาแค่นั้นแหละครับครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ